สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ แม่คู่นี้กำลังมันกำลังฮานะฮะคุณนุ้ยกับคุณบุ๊กโกะใช้วิธีการหลอกล่อกันเองและเองนะฮะให้ตัวเองไม่รู้เรื่องนะแต่สุดท้ายตอบออกมาถูก10 ข้อนะฮะเลือกแจ็คพอตออกมาเป็น Toyota New Vios 1.5G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายนะครับอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตารออยู่นะฮะ
ครับ
ขับออกไปให้ได้
แน่นอนครับ
พร้อม เอาละได้ไปแล้ว2ข้อต้องการ10ข้อเหลืออีก8ข้อไปเลยนะฮะ
ครับ
นี่คือข้อที่3ครับ เอาข้อง่ายๆมา เอาข้อที่แบบง่ายที่สุดมา
ไม่เห็นง่ายสักข้อเลย
ง่ายเอาข้อง่ายๆข้อง่ายๆข้อง่ายง่าย
มาแล้วนะฮะ
อ่ะมาเลยเอาของมาครับ มาละมาละ รู้จักไหมเอ่ย
ยืนสวยมาตลอดจริงๆไม่ต้องจ้างพี่ตรงพิตตี้เอาหนูไปยืนก็ได้
ดูได้นะ ไม่รู้จักก็แย่แล้ว
ปกติจะทานเป็นพวกพิซซ่าหรืออะไรพวกนี้ฮะ เขาสวยครับ
ข้าวสวยนี่คือข้าวสวยรู้จักกันเป็นอย่างดีไม่เคยสงสัยบ้างเหรอเป็นคุณคุณจะถามว่าอะไร ข้าวสวย สวย ไอ้ข้าวก็คือรู้จักละสวยในคำว่าข้าวเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ กอไก่ครับ งาม ขอไข่ครับร่วน
ถ้าตอบไม่ได้นะไม่ต้องกินข้าวละ
จับเวลาครับ โอ้ย
กินตั้งแต่เกิด
ทุกวันเลยแล้วเราจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่ยากไม่ยากกินทุกวัน
มันเป็นคำที่เรียกเขาเลยว่าข้าวสวยใช่ไหมล่ะ
ครับถ้าสวยความหมายทั่วไปน่าจะแปลว่างามล่ะ แต่ภาษาไทยน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนะฮะ
ข้าวสวยแปลว่าข้าวงามมาสิ
บุก
เป็นมาตรการข้อที่1แล้วครับ
นั่นน่ะเขาน่าจะกินเยอะนะฮะนี่ว่าเอาไงดีครับ
ของนุ้ยตอนนี้หนักไปทางไหนข้อไหนอยู่มากกว่ากัน
ขอไข่ฮะ ถ้าเป็นข้าวจะงดงามอย่างนี้ ก็ดูไม่ใช่หรือเปล่า
มันต้องเป็นผู้
ข้าวที่สวยน่าจะเป็นข้าวที่มีอาการของข้าวคือร่วน
น่าจะไปทางนี้มากกว่า
ฮะ
บุโกะเท่านั้น
บุโกะครับ
บุโกะเท่านั้นครั้งนี้เธอจะกู้ชาติกู้แผ่นดิน วีรสตรีอย่างบุโกะจะช่วยเรา10 วินาทีมาครับ
เขาไปชนช้างเหรอครับพี่
น้องตอบเลยนะคะว่า
เขาตายไปแล้วเร็วเร็ว
ข้าวสวยข้าวสวยคือข้าวที่ร่วนเป็นเม็ดเม็ดแต่ถ้าเกิดสมมติว่าข้าวงามคือคนหนูเป็นงามแต่ข้าวต้องเป็นเม็ดเม็ดร่วนร่วน
ทำไมไวจังเลยล่ะครับ
10 วินาที เพราะฉะนั้นคุณต้องรวมพลังดีๆและจะสื่อสารกันในโอกาสหรือว่าวินาทีทองเนี่ยมันจะมาแป๊บเดียว
ก็ในความรู้สึกที่ขอไข่คำว่าร่วนเนี่ยในใจเนี่ยมีอยู่ 80%
ดูโกะล่ะ
แล้วบุโกะให้มาอีก
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยนะข้อ3นะ
ตอบเลยไหมฮะ
พร้อมไหม ข้อ
ก็ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่ครับ ขอไข่ฮะ
ขอไข่
ร่วนครับ
ร่วน
ข้าวสวยคือข้าวล้วน
ถ้าสวยน่าจะเป็นเรื่องราวอื่นๆดอกไม้ผู้หญิง
นี่ถือว่าตอบแล้วใช่ไหมครับ
ตอบแล้วสิ
นึกถึงดินขึ้นมาอีกดินร่วน
ช่วยไม่ได้แล้วตอบไปแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ ชีวิต
อะไรอ่ะ
เราจะมีหลายรสชาติมันมีการพิสูจน์มีการท้าทายและมีผล
เหมือนเป็นจำเลยอยู่ตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นจะต้องรับผิดชอบคำตอบนะครับ
ข้าวรวนคือข้าวสวย
ไม่
ถูกต้องนะครับ บุกโก้
น้องบอกแล้วว่าต้องถูกเห็นไหมล่ะข้าวสวยคือข้าวร่วนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าข้าวสวยที่แปลของความงามคือตัวน้องความงามของน้องเข้าใจไหม
ทำไมรู้บุโกะทำไมรู้
กินข้าวไปละกระสอบกระสอบทุกวันจะไม่ดูได้ยังไงล่ะ มันต้องใช่ล่ะ
โอ้มีหน้าเด้อย่างนี้ครับคำว่าสวย
ฮะ
ในคำว่าข้าวสวยมาจากภาษาเขมรกัมพูชาเลยสวยคือมาจากคำว่าสรวย สรวยแปลว่ากรอบแปลว่าเปราะแปลว่าร่วน นะครับเพราะฉะนั้นข้าวสวยก็เป็นข้าวที่ไม่เปียกไม่แฉะเรียงเม็ดมีลักษณะร่วนเรียกว่าข้าวสวยโอ้มาอีกแล้วนะ3ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ ยากข้อนี้
ก็โอเคครับ
โอเคประมาณนี้นะ
นะฮะ
พอที่จะก้มแก้มก้มแก้มเล่นกันได้ ไปข้อที่4นะครับ เอาประมาณอย่างเงี้ยอ่ะเอาของที่เป็นประมาณอย่างเงี้ยแล้วดูแล้วมันพอจะเข้าใจให้มันเสียวไส้นิดหน่อยแล้วถูก
ครับ
อ่ะหยิบออกมา ข้อที่4ครับ
อะไรฮะ
เชื่อว่ารู้จักท่านผู้ชมเห็นแหละอันนี้ยังไม่เห็นลงไปดูได้
กุมาร กุมาร
เป็นสิ่งที่ไปปกปิดเขานะ
ใช่ฮะพระเตียว
ตัวเด็กจีน
นี่คือเอี้ยมครับ
อ๋อเอียม
Chinese
เห็นไหมบอกแล้วเอียมนะ
นี่คือเอี้ยมสำหรับคาดปิดอกปิดท้องของเด็กจีน
ฮะ
นะเริ่มคุณนะเริ่มเห็นแล้วนะ
ครับคุณฮะ
เอี้ยมชนิดนี้เป็นที่มาของคำคำหนึ่งและคำคำนี้ เชื่อว่าทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วจะรู้ว่าโอ้มาจาก เจ้าสิ่งนี้เหรอเพราะฉะนั้นถามว่าเอี้ยมเด็กที่เห็นนี่เป็นที่มาของคำว่าอะไรกอไก่ครับ แตะเอีย ขอไข่ครับ แตะอัง
แต่ เยี่ยมสิ
จับเวลาครับ
ขอลงไปดู
เชิญลงอยู่แล้ว
แต่หางคือการแบบว่าไปจับเขาโดยที่เขาไม่ยินยอม
แล้วคุณชอบไหมล่ะ
แต่เอียก็คือซองตรุษจีน
แล้วชอบไหมล่ะ
จริงๆชอบทั้งแต่อ่างแต่เอียนะ
ถ้าสมมุติว่า คนไปแตะเนื้อต้องตัวเขา นั่นถือว่าแตะอ่าง
ใช่ไปแตะเขาไปเอา
เขาก็ต้องหาผ้ามาห่อเขาไว้หรือคิดลึกไปหรือเปล่าครับ
บุโกะเป็นเพื่อนเราอยู่ไม่ต้องห่วง
ผู้กองครับ
อะไรล่ะ
<laughs> บุโกะเขา ชีวิตเขาก็พรหมจรรย์จะไปรู้เรื่องอะไรป่ะ
นั่นสิครับ
บุโกะอ้าวขอข้อมูลความเห็นหน่อยเชิญ
พี่โน้ยพี่โน้ยได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
คนจีนชอบสีแดงเพราะฉะนั้นสีแดงอ่ะมันเหมือนจะให้อะไรที่เป็นมงคลเข้าใจไหมแต่ว่าแต่อ่างกับแต่เอียมันใกล้เคียงกันคิดเอาเอง
อ้าว อ้าว หน่วยก็บอก <laughs> เดี๋ยวตกลงเขาบอกอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลยแปลว่าคิดเอาเองแล้วเขามาทำไมอ่ะ
ก็ใช่สิครับเขาบอกอะไรนุ้ยครับ นั่นน่ะสิฮะ พังตั้งแต่ข้อ2แล้ว นุ้ยมีสิทธิ์ให้บุโกะลงมาตอบไหมฮะ
ได้แต่เราต้องขึ้นไป
มันจะบ้าเหรอ
ให้เขาลงมาตอบครับเพราะสิ่งที่เขาทำกับนุ้ยไว้เมื่อสักครู่นี้
ตกลง
อีบ้า
ต้องลงมาใช่ไหม
ให้เขาลงมาตอบครับ
คุณบุกเกาะ คุณต้องลงมาเดี๋ยวนี้ครับ
โน้ยคิดอะไรอยู่เนี่ย
ปากกาสิทธิ์สั่งคุณลงมาครับลงมา
ยังไม่พร้อมอายเขาอ่ะ
ลงให้ลงมานะ
อายเขา
จะมาไหม มาเถอะมา
ลงไป
อ้าวลงมาคุณนุ้ยรออยู่ที่นี่รออยู่ที่นี่รอรับอยู่ที่นี่ลงมาตัวเองแม่ หุ่นดีแล้วด้วย ไม่ได้มีข้อมูลเลยทั้งคู่นะตอนนี้คุณนุ้ยก็ไปไม่ถูกคุณบุกเกาะก็ไปไม่ถูกมาบุกเกาะขึ้นมาบนนี้อยู่ด้วยกันเลย
ไม่ไหว
ไม่มีสิทธิ์ศึกษา
อะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ
ดู
คือบุโกะก็คงไม่ชินเพราะที่บ้านเอาผ้าม่านห่อไว้
ลงมาดูได้ ยังไม่มิดเลย
เด็กๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยห่อ
จะใช้อะไร
พอคิดว่าตัวเองผู้หญิง เอามือปิดอย่างเดียวสิ
อ๋อเหรอ
ใช่ มันใกล้กันเหลือเกินมันแตะเหมือนกัน
แต่นี่ไงหมายความว่าถ้าคนจะมาสัมผัส
อย่ามาแตะอ่างฉันนะ
ก็ใช่ไงเล่า
เอาไปอยู่นี่
เอาผ้ามาใส่เอาไว้
นี่ตัวอย่างขนาดนี้มี acting มาชัดขนาดนี้เชียว
แต่ถ้าเกิดสมมติว่า แต่เอีย
แต่เอีย เธอฉันให้เธอ
เอ้ย จริงๆฉันว่าใช่
ต้องตัวใช
ก็ใช่ไง
่
แล้วเอาไงดี
มันได้สองอันเลยอ่ะ
บุ๊ก
ยังไงอะ
ไปกองเร็ว
แต่เอีย
ใส่ตรองซะ
แต่เอียคือการให้เป็นแบบว่าคนจีนผู้ใหญ่อะ
ให้ มงคล เด็กต้องใส่อะไรมงคล
ใช่สีแดง
ก็นั่นไง
ก็เอียมนั่นไง
เฮ้ยยังไงวะ
จะไปต่อไปได้หรือไม่นะครับนี่คือข้อที่4แล้วรวมพลัง2คนด้วยนะฮะคุณนุ้ยนี่บอกว่าเปลี่ยนให้คุณบุโกะลงมา
ค่ะ
ถ้าถูกคุณบุโกะเล่นต่อคุณนุ้ยขึ้นไปข้างบน
เอา
เยี่ยมเด็กที่เห็นเป็นที่มาของคำว่า ตอบว่าข้อ
กอไก่ครับ
แต่อะไร แต่อะไร
แปะเอีย
แต่เอียตอบว่ากอไก่กอดกันกลมเลยนะฮะดูว่าสภาพ
พี่ใจไม่เฉลยนะอย่ากระโดดแรงนะ
ตอบแล้วเรียบร้อย
อะไรอ่ะ
คำตอบนะครับ เดี๋ยวก็ นุ้ย ถูกต้องแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้
ขอจะไปบุรีนะคะขอจะไปบุรี
ยโอ้ ย
เห็นไหมน้องบอกแล้ว
บอกแล้วว่า คู่นี้มานี่ต้องดูตลอดผ้าเย็บนะฮะคาดปิดหน้าอกหรือปิดท้องของเด็กสมัยเด็กจีนสมัยก่อนเนี้ยเขาเรียกว่าผ้าโตเอียมักจะมีกระเป๋าใบเล็กๆอยู่ด้านหน้าเขาจะมีด้านหน้าด้วยนะมีกระเป๋าด้วยให้ผู้ใหญ่ครับทำอะไรครับนำเงินไปใส่ไว้ให้เด็กคนนั้นในคืนวันส่งท้ายปีเก่าหรือวันขึ้นปีใหม่นะฮะการให้เงินนี้เขาเรียกว่าการแตะ
โอ้ตายแล้ว
โตเอีย
แตะโตเอีย
ไอ้โตเอีย
ย่อก็คือแต่เอีย
พอย่อออกมาสั้นๆเหลือแตะเอีย
นั่นไง
ไปถูกเขาไม่ถูกเขาแตะอังไม่เกี่ยวเลยไปทำกันเองโอ
เออ้
ยเอาโอเค
เดี๋ยวก่อนนะฮะออกซิเจนอยู่ไหนครับทำไมอย่าเล่นใหญ่วันหลัง
โอ้ยหายใจหายคอไม่ทับค่ะ
ยื่นหอบ
ไม่แต่หอบนี้เป็นหอบดีหอบถูกไง
หอบถูกแล้วดีใจไง
สี่ข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ โอ้แม่ ใช้ได้แล้วตกลงคนนู้นขึ้นทั้งหมดนะฮะ
อะไร
ห้องเก็บตัว
อยู่ก็ได้ค่ะพี่ขา
โอเคพวกก็อยู่นะครับ
เอาให้ดีนะดีนะ
คนน้อยขึ้น สั่งเสียให้ดี
พี่นุ้ย พี่นุ้ย ได้
เอาละ เอ๊ะจะไปสงครามเหรอเนี่ย เอาละครับนี่คือข้อสำคัญข้อที่5ครับ โดยนำเสนอโดยผู้กบ
ค่ะ
คุยกันก่อนนะ
ค่ะ
เราจะพูดถึงโจรรู้จักโจรไหม
โจรรู้จักค่ะโจรขโมย
ไม่ดีเป็นคนไม่ดี
มาจกของเราไปอย่างเงี้ย
ไม่ดีไม่ดี
ค่ะ
รู้หรือไม่คำว่าโจร
โจร
มีที่มาครับ
ที่มาจากตรงไหนล่ะคะ
เอาละไม่ใช่ตัวโจรนะคำว่าโจรนี่เลย
คำว่าโจรเลยใช่ไหมคะ
ฮะมีที่มาจากการเป็นชื่อเฉพาะของสิ่งสิ่งหนึ่งเลย
ของ
คำว่าโจรถามครับ
ค่ะ ถามแล้วใช่ไหมคะ
ถามแล้วถามว่าคำว่าโจรมีที่มาจากชื่อของอะไรครับ
ค่ะ
กอไก่ครับ
ค่ะ
โจรเป็นชื่อของ ราชวงศ์ครับ
ราชวงศ์โจรไม่น่าจะมีนะคะ คารวะราชวงศ์โจร เราว่าไม่ใช่อะค่ะพี่ตา
หรือขอไข่ครับโจรมีที่มาจากชื่อของ อัญมณีครับ
อุ้ยโจรสวยจังเลยอะ
1 นาทีจับเวลาครับ
น้องคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นราชวงศ์
เห็นไหม อารมณ์ตรงนี้ต่างกันไหม
ต่างค่ะพี่ตาค่ะ
เราต้องเป็นผู้ที่เริ่มต้นเป็นผู้นำ
ถูกค่ะ
เอาเชิญ
โอ้ยตายแล้วเครียดจังเลยนะคะ <laughs> น้องคิดว่าคำว่าโจรเนี่ยถ้าเกิดสมมติมาจากราชวงศ์เนี่ย
ถ้ายังไง
น้องคิดว่าไม่ใช่
ทำไมล่ะ
จะมีการสืบทอดเชื้อสายมาจากราชวงศ์โจรมาเป็นโจรในปัจจุบัน ราชวงศ์โจรน้องคิดว่าน่าไม่น่าจะใช่ แต่อัญมณีเนี่ย
ทำไม
อาจจะเป็นที่ต้องตาต้องใจโจร วางอยู่เฮ้ยหน้าขโมยปั๊บไป โจรขโมยของเราอย่างนี้ค่ะพี่โจ
เลยก็มาเรียกเป็นโจรไป
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่น้องก็ไม่มั่นใจค่ะพี่ตาค่ะ
ฟังข้างบนก่อนไหม
ฟังข้างบนค่ะ
แล้วดูสภาพเขาด้วยว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เอาละอยู่ข้างบนเห็นไหมให้ข้อมูลไม่ดีปุ๊บปรากฏตัวเองอยู่จะให้ยังไงนะ10 วินาทีมานุ้ยเชิญ
ค่ะ พี่น้อย อะไรอ่ะ
เร็ว
ว่าเร็ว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 มึงคิดอะไรอยู่อัญมณีโจรมาจากไหนโจรมาจากไหน
เร็ว
ไม่รู้
อ้าวเราไม่อยู่ทำไมอ่ะน้องรู้ น้อย มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนะที่จะมาว่าฉันอย่างนั้นน่ะ
ยังไม่ได้
น้องก็ไม่รู้จะพามาทำไมเหมือนกันเขาติดต่อมาคุกก็มาคุกละกัน
พี่ขอโทษ
คิดว่าจะช่วยกันได้ค่ะพี่ตาค่ะ
พอๆกันเลยตะกี้เราอยู่กับคุณนุ้ยบุโกะเอาคุณมาทำไม
พี่ขอโทษ
ตกลงเอายังไงดีคุณจับประเด็นอะไรจากเขาได้บ้าง
ไม่รู้อย่างเดียว พี่นุ้ยบอกพี่นุ้ยไม่รู้ หรือว่าราชวงศ์สมัยก่อนสอนให้คนเป็นโจรได้ อัญมณีเนี่ยมันต้องเป็นของที่โจรอยากจะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงไม่เกี่ยวกับโจรมั้ง
แล้วไง
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแล้วสับไปสับมาเนาะปวดหัวจังเลยอ่ะ แต่ถ้าให้น้องเลือกเนี่ย ราชวงศ์ขึ้นมาอีก
ราชวงศ์โจรเนี่ยเหรอ
นั่นไงพี่หนูว่าไงพี่ดา น้องขอคิดแล้วตอบถ้าผิดก็คืออายก็อาย
อายมากด้วยคำว่าโจรมีที่มาจากชื่อของอะไรตอบว่าข้อ ตอบว่าข้อ
กอไก่ ราชวงศ์ค่ะ
กอไก่ราชวงศ์
ค่ะ โอ้ยปวดท้อง
ตอบมาแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god
ถูกต้องนะครับ
แหม นุ้ยฉันไม่อายใครแล้วนุ้ยฉันไม่อายใคร อุ้ยตายแล้วปลื้มใจ
พูดเดี๋ยวพูดเชิญ
นุ้ย ทำไมอ่ะ
ตะกี้นึกไม่ออกฮะเพิ่งนึกออกตอนนี้
อีบ้า ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
บุ๊กมาถูกทางแล้ว
ถือว่าโอเคไหม
เก่งมาก
อยู่ต่อไปนะอยู่ต่อไปนะ
อยู่ต่อไหมอยู่ต่อไหม
อยู่ต่อไปอยู่ต่อไป
ทีนี้ราชวงศ์โจรมีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ตา
มาไขข้อข้องใจรับความรู้กันไปเวลาเราดูยกสยามมันจะมีเกร็ดอย่างนี้แหละดีๆขึ้นนะฮะคำว่าโจรในภาษาบาลีสันสกฤต
ค่ะ ค่ะ
มีที่มาจากคำว่าโจละ
โจละ
ละรอจุฬาเลยนะฮะเป็นชื่อราชวงศ์ครับ ราชวงศ์หนึ่งที่ปกครองอาณาจักรทมิฬยุคโบราณอยู่ทางตอนใต้ของอินเดียไปจนถึงศรีลังกามีจริงๆนะครับเนี่ย
ค่ะ
ชาวทมิฬและศรีลังกาจึงมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเสมอคือทะเลาะกันในฐานะของลังกาถือว่าราชวงศ์โจละและชาวทมิฬเป็นชาติที่ดุร้ายนี่มุมมองเขานะมุมมองนะใจดำอำมหิตเมื่อไทยมีความสัมพันธ์ทางพุทธศาสนากับลังกาก็เลยรับเอาอารมณ์นี้ทัศนคตินี้มาด้วยคำว่าโจรและคำว่าทมิฬเห็นไหมมันมีคำว่าทมิฬด้วยจึงถูกนำมาใช้ในความหมายที่ไม่ดีในภาษาไทยพวกทมิฬพวกโจละพวกโจรเป็น
ค่ะ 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 โจรทมิฬ ค่ะ พวกโจรพวกทมิฬ
ราชวงศ์นะฮะ
โอ
แต่เขาไปทะเลาะกันเองแต่เราไปพวกลังกาไง
้ย ค่ะ
อู้นี่พระเอกนะเนี่ย
อุ้ยตายแล้
อู้
ว
ย5 ข้อแล้วถูกต้องนะครับ
เฮ้ ขอบคุณค่ะ
โอ้
ตายแล้วตื่นเต้นจังเลยค่ะพี่ตาค่ะ
เราต้องภูมิใจแน่พ่อแม่ต้องภาคภูมิ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ความรู้ของเราในที่สุดก็ต้องขุดออกมาให้คนดูเห็น
ค่ะพี่ตา
ว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องเปิดเผยตัวตน
ถูกค่ะ
โอเคเอ้าเวลาหมด
เอาหมดขึ้นมาอีก
แล้ว 5 ข้อไปแล้วเหลือ5 ข้อวีออส
วีออฉันได้พอแน่นอนเฮ้ย
โอเค ตามต่อพรุ่งนี้วีออสรอดีๆแล้วกันยกสยามครับสวัสดีครับ
สวัสดี